唯有心事毕生所之不变。
ท่านเว่ย ทั้งสองคือสหายร่วมงานในหอชุนเฟิงข้าของทองแดงซ่งถิงเฟิง
ขอรับ
ของทองแดงจู้กวางเซี่ยว
อยู่ คารวะท่านเว่ย
คารวะท่านเว่ย
รบกวนทั้งสองละ
ไม่รบกวน
เออ
ข้าน้อยขอตัวก่อนขอรับ
ไปเถอะ
ขอรับ ไปเร็ว
ไป
ไปนะ เร็วเข้าเร็ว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 
<coughs> เรียนท่านเว่ยชาดีของข้าน้อยในตอนที่ไม่มีอะไรทำจึงได้สร้างโต๊ะตัวนี้ขึ้นมาวันนี้ให้ท่านเว่ยได้พิเคราะห์ดู
โต๊ะชาตัวนี้ มีอะไรพิเศษเลย
โต๊ะชาตัวนี้สร้างขึ้นจากหินอ่อนเสวียนเทียนในสี่เหลี่ยมมีความกลมถ่อมตนแต่หรูหราบนนี้แกะสลักด้วยต้นสนเขียว สามารถวางกระถางธูปไม้ประดับได้จุดเด่นก็คือบรรยากาศอันสง่างาม มีปุ่มกดด้วยนะ นี่
โอ้ได้ด้วย
ติดตั้งเตาไฟไว้แบบนี้เมื่อวางกาชาไว้ด้านบนก็สามารถต้มได้กลไกนี้ข้าน้อยเรียนรู้มาจากงานช่างของสำนักโหราศาสตร์
นี่มันมีประโยชน์อะไรยังไงก็ต้องเทน้ำต้มชาอยู่ดีไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ ท่านเว่ย รบกวนท่านกดลงตรงนี้ แบบนี้ท่านเว่ยจะอ่านตำราก็สามารถต้มชาไปด้วยได้นี่น่ะสะดวกรวดเร็วขึ้นไม่ใช่เหรอ นี่ก็คือชาน้ำค้างหน่ออ่อนเขาฟางซานชาเข็มเงินเขาจินซานชาหัวขุยแห่งไท่ผิงชาผูเอ๋อส้มเขียวแห่งต้าเฟิ่งล้วนเป็นของเหนือสามัญที่ข้าน้อยพยายามรวบรวมมาได้
ดี
นี่คือของว่างยามจิบชาที่เตรียมมาให้ท่านเว่ย สิ่งสำคัญอันดับแรกในฐานะคนทำงานจะต้องเจาะลึกความต้องการของหัวหน้าและลูกค้า เพื่อเอาอกเอาใจ
เจ้าเนี่ยเป็นคนฉลาดคิดนะ
ดังนั้นข้าจึงตั้งชื่อมันว่า โต๊ะชากังฟู
ดี